ครับพงวินครับ วันนี้เอากระบะนะครับ ต่อท้ายแทรกเตอร์นะครับ หรือรถ ไถตัวนี้มาส่งลูกค้านะครับ ตรงนี้ที่อำเภอนาเชือกเนาะ ผมถ้าจำไม่ผิด <laughs> มหาสารคามครับก็น่าจะ ก่อนปีใหม่เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ต้นปีนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกของปี 69นะครับ ตัวแรกของปี 69 เลยนะครับมาส่งลูกค้าที่ อำเภอนาเชือกนะครับ ก็มาใส่ 5018 ตอนนี้ก็ไอ้ลูกค้าได้ลองใส่รถเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ทำการปรับระยะแขนกลางนะครับ แล้วก็ขันน็อตล็อก อะไรทำไมเพื่อที่จะให้เกิดความ แข็งแรงนะครับ ก็ ความกว้างของกระบะนี้1เมตร60เซนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ เนี่ยครับ1เมตร60นะครับ60เซน นะครับ ยื่นด้านท้ายนี่เมตร30นะครับ เนี่ยครับ นะครับฝาท้ายเปิดได้นะครับ เปิดได้สามเปิดได้ ก็ มีกันตกมีตะแกรงเรียบร้อยครับ แล้วก็มีโซ่คล้องฝาท้ายให้เรียบร้อยนะครับ โซ่นี้เราจะปลดออกก็ได้นะครับ ก็ตอนนี้ เจ้าของท่านกำลัง ปรับระยะนะครับ นะครับกำลังปรับระยะอยู่ ก็ดูแล้วสวยครับ เพราะว่ามารถตัวนี้หลักๆก็จะเป็นล้อ ไม่ได้ขยายฐานนะครับล้อจะแคบ นะครับ ก็จะใกล้เคียง ความกว้างของหน้าล้อนี่น่าจะอยู่ประมาณสัก1.50 เมตรนะครับอันนี้ถ้า1.60 เมตรมารู้สึกด้านข้างนี่จะล้นๆนิดนึงนะครับกระบะจะล้นประมาณสัก5เซน นะครับเนี่ยเท่าที่เล็งๆดูนะครับ ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าไปคล่องตัวครับ ตัวรถไปได้ก็กระบะก็ไม่มีปัญหาครับติดไปกับตัวรถ วันนี้มาส่งคุณครูนะครับเดี๋ยวคุณครูก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะเอาไปบรรทุกฟางนะครับ ฟางก้อนป่ะครับ หรือว่าฟางโอ้ไปบรรทุกฟางก้อนนะครับ เพราะว่าทางโซนนี้เขาอัดฟางเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นสักนิดนึงค่อยปรับครับ เพราะว่ามันจะได้หู้จะได้รู้ระดับข้างๆนะครับ ตอนนี้ก็ อย่าปรับขึ้นเยอะ ถ้าปรับเยอะเดี๋ยวเวลามันยกสุดแล้วมันจะไป ถ้าลงเสมออย่างนี้ก็ได้อยู่ นะครับ ปล่อยห้อยท้ายนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวถ้าลงสุด ถ้าปรับขึ้นเยอะ ตรงเนี้ยมันจะเข้าไปแตะ มันจะเข้าไปแตะนู่น เวลาเรายกสุด มันจะแตะ เดี๋ยวเราเอาระดับที่มันพอดีแล้วเราก็ปรับตรงนั้นหาอีกทีหนึ่ง นะครับ เอาลองยกดูครับ นะครับ ก็ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวลูกค้าก็จะเริ่มหาระยะครับ ก็ทดสอบทดลองให้ถูกใจแล้วครับ มาส่งถึงที่แล้วก็ เห็นไหมครับ ลองดูระยะเห็นไหม โอเค ได้อยู่ จะให้มันชันเยอะคลายออกหน่อย <laughs> มันชันเยอะมาทิ่มมา <laughs> ทิ่มมาเลยเดี๋ยวฟางมันล้นๆมามันจะไหลเข้ามาหาหัวเรา
ลองแอคดู
<laughs> โอเคนะครับก็หากสนใจยังไงก็ โทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรนี่จะขึ้นให้นะครับ ส่งทั่วประเทศครับ เก็บเงินปลายทางไม่มีโอนมัดจำล่วงหน้าแม้แต่บาทเดียวนะครับ หากมาส่งถึงที่แล้วของตรงปกนะครับแล้วลูกค้าพึงพอใจแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณครับ